มา ชม มะขามกำลังผลิใบอ่อนอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้มีเพื่อนๆถามกันมาหลายคนนะครับ ว่ามันเป็น2ต้นมาพันกันหรือเปล่านะครับ อันนี้มันเป็น เนี่ยนะครับ มันเป็น รากของ ต้นเดียวนะครับ พอ แตกกิ่งแล้วมัน ค่อยแยกเป็น2กิ่งพันกันนะครับนี่จะ ไม่ใช่2ต้นพันกัน แต่ว่า2ต้นพันกันก็ทำได้นะครับ ทำได้ครับ ครับ ชมไม้กัน ยามเย็นสักนิดนึงนะครับ นี่ก็มีแต่ ไม้กำลังสร้างนะครับ ยังไม่ค่อยมีสวยๆนะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มมีเวลาจาก เลี้ยงลูกและลูกเริ่ม ไปเรียนอะไรแบบว่า เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม หาไม้โครงสร้างสวยๆมา สร้างสักชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไว้รอ ติดตามกันนะครับว่า จะได้ต้นอะไรมา สร้างบ้างนะครับ นี่ครับ รอขนาดกิ่งก็ ปล่อยยาวไปเรื่อยก่อนนะครับ ยังไม่ได้ ตอนนี้อยากจะ ได้ ไม้แบบไม้ตอที่ซากสวยๆนะครับ ที่กำลัง ตามหาอยู่นะครับ ดูไว้เป็น ตอเพมหน้าไทยที่ซากสวยๆนะครับ แต่ว่าขนาด ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ลองดู ชุดนี้สิยังไม่มีเวลาทำต่อเลยนะครับ นี่ ยอดอ่อนเริ่มขึ้นแล้วครับ พวกมอส ตันหยง เล็กๆนี่มีคนรับไปดูแลแล้วนะครับ ใบน่ารัก เหมือนน้ำยังไม่ค่อยชุ่มดีเท่าไหร่นะครับ บางต้นยังขาดน้ำอยู่ เดี๋ยวต้องรดน้ำอีกสักรอบหนึ่ง ครับ เดินดูไม้ทุกเย็นนะครับ วันละนิดหน่อย